สวัสดีครับผม อันนี้จุดพิกัดตรงบ้านจะเนียวนะครับผม
อืมใช่
ตรงโค้งพอดีเลยครับผม โอ้โห น้ำ โอ้โห
เป็นทะเลเลยนะครับ
โอ้โห สุดยอดครับผม อันนี้ อิทธิพลจากพายุทั้งนั้นเลยครับผม
นายเลย
นี่ครับ
เสียเสียแล้วก็จุกลูก
น้ำท่วม โอ้โห ครับผม
เป็นเพราะโนรูฮะ
โนรูเป็นเหตุนะครับผม
ถ้ามีรูมันคงจะไม่ท่วมแบบนี้
ครับผม สุดยอดนะครับผมตอนนี้ ไปหมดทุกที่แล้วครับผม
เป็นกล่องเลยเนี่ย
คือจะท่วมฝั่ง
เสียจะจุกลูก
อือหือครับ
วันนี้มองนี่บืนบ่
นะ
นี่มันนี่
กันมา ดูไหม
ดูเออ
ดูขึ้น
โอ้โหครับผม
ขอฟ้า
จุดพิกัดตรงบ้านโนนสว่างอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับ
รถลงบ้านอ่ะบนไผ่บึงไอ้จีบืนบ่
นะ
ในการจูเพนนึง
โอ้ลึกมากนะครับผมตอนนี้
มาบนตะไบเฮ้ย
ลิกในละลิก
อืม
บาทแล้ว
มาบนตะไบเฮ้ย
รูบี้ไม่
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้
ไปเตะ ไปเตะบน ไผ่บึงเออ บนไผ่บึงบนนกเป็ดน้ำที่ยังถือ
โอ้
จูไปไหนเตะ
นี่ตรงจุดก่อนถึงบ้านโนนสว่างนะครับผม
ละ
เส้นทางมาจากศรีสะเกษครับผม ก็ท่วมไปเป็น เลนปิดการจราจรสองช่องจราจรนะครับผม
เพราะว่าเดะอังโตให้ก็หอยเจ้าอ่ะ นะ
อืมอ่ะก็ต้องพูดถึงนะ
ปิดปิดปิด
โอ้โหไปหมดแล้วครับฝั่งนู้น ฝั่งโรงแรมกระดังงาก็โดนเหมือนกันครับผมแต่ว่าโรงแรมสูงครับผม ไปแบบขุนหาญนะครับผม
ใครจะเข้าแวะโรงแรมก็ได้ครับช่วง
นี่นะครับผม ให้เดินทางสองช่องจราจรนะครับผม ฝั่ง เลนนู้นปิดหมดเลยนะครับผม ปิดยาวเลยครับผม
เนี่ยเนี่ยไอ้หอยเจบนึงอ่ะ
ไปหมดเลยนะครับผมไปหมดเลยนะครับผม
ไอ้หอยจะลอมอนเทพนึงบัว
จุดนี้ ไปเต็มที่แล้วครับผม โอเคนะครับผม ก็ให้ดูจุดนี้จุดเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับผมว่ามีที่ไหนบ้างครับผม
ไอ้
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม